วันนี้มีข่าวมาฝากสำหรับผู้ใช้ motorway นะคะ ตอนนี้มอเตอร์เวย์สาย 7 สายกรุงเทพบ้านฉางค่ะ มีจุดบริการห้องน้ำเพิ่มสำหรับผู้ใช้ทางแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผู้อำนวยการมอเตอร์เวย์ก็จะมาลงพื้นที่ดูบริเวณนี้กันด้วย เดี๋ยวดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูคร่าวๆก่อน ในส่วนนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะคะ เพิ่งเปิดใหม่ ๆ เลยนะคะ มีทั้งในส่วนของผู้หญิงและผู้ชาย ของผู้ชายวันนี้เราคงเข้าไปถ่ายไม่ได้ พามาดูของผู้หญิงก่อน สะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ มีกันเป็น 10 ห้องเลยค่ะ เปิดให้บริการแล้วนะคะ มอเตอร์เวย์สาย 7 ค่ะ สายกรุงเทพบ้านฉาง มีทั้งสองฝั่งทั้งขาเข้าและขาออกนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ สวยงามเลย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เคยถามว่าเรื่องของห้องน้ำบนมอเตอร์เวย์เมื่อไหร่จะทำใหม่เมื่อไหร่จะมีเพิ่มตอนนี้เขาทำแล้วนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยทำความสะอาดตลอดเวลาด้วย สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นขาออกนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับจุดบริการของ M Pass